สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Achiiqq วันนี้นะคะเราก็มีผลิตภัณฑ์ครีมซอง เซเว่น อีเลฟเว่น ที่จะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆนะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทั้งถูกและดีแล้วก็มีคุณภาพมากๆ ขอบอกก่อนเลยว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องผิวไหม้ มีสิวผดขึ้นตามใบหน้านะคะ จะหนักมากๆช่วงบริเวณหน้าผากนะคะ แล้วก็ช่วงแก้มของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูเลย คือช่วงนั้นน่ะเป็นช่วงฮอร์โมนของเรานะคะ แล้วก็สิวเลยค่อนข้างเห่อหนักมากๆสำหรับเรา เพราะว่าปกติเนี่ยเราไม่ได้มีปัญหาเรื่องสิวอะไรใดๆเลยนะคะ แล้วก็ตอนนั้นน่ะเครียดมากๆ บอกเลยว่ามันเครียดนะสำหรับคนที่แบบนานๆทีจะเป็นสิวอย่างเงี้ย เราก็เลยแบบทำไงอะ ก็เลยต้องหาผลิตภัณฑ์ตัวช่วยดีๆนะคะ เราแบบลองหลายๆอย่างจนได้มาเจอกับตัวนี้เลยนะคะ นี่เลย Smooto Aloe Snail Bright Gel หรือเจลอะโล Smooto ครีมซองตัวนี้นะคะ มีส่วนผสมของอะโลเวราถึง เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเยอะมากๆนะคะ แล้วก็ยังปราศจากแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ ผสมวิตามิน อี และสารสกัดเมือกหอยทากจากธรรมชาตินะคะ ช่วยลดรอยดำรอยแดง จุดด่างดำต่างๆนะคะ บำรุงผิวให้นุ่มชุ่มชื้น และยังช่วยปลอบประโลมผิวของเราอีกด้วยนะคะ เนื้อเจลใสซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ แล้วก็ตัวเนี้ยเหมาะสำหรับทุกสภาพผิว โดยเฉพาะผิวบอบบางแพ้ง่าย ตัวเนี้ยตอบโจทย์มากๆนะคะ มีสารสกัดสำคัญได้แก่ อะโลเวราที่ช่วยฟื้นบำรุงผิวหลังโดนสารเคมี การทำเลเซอร์หรือผิวไหม้จากแดดและมลภาวะ และยังมีวิตามิน อี ช่วยลดรอยแผลเป็นจุดด่างดำดูจางลง และยังมี Snail Secretion นะคะ ฟื้นบำรุงผิวให้แข็งแรง รูขุมขนกระชับ ลดการเกิดสิวผด สิวอุดตันหน้าไม่เรียบ และสุดท้ายนะคะ ยังมีไฮยาลูรอน ฟื้นบำรุงผิวแห้งกร้าน เป็นขุยผิวขาดน้ำ ให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวนะคะ วิธีใช้นะคะก็ง่ายแสนง่ายเลย เพราะว่าทาเหมือนครีมทั่วๆไปเลย ก็คือใช้บำรุงผิวหน้าและผิวกายเป็นประจำเช้าเย็น แนะนำให้แช่ตู้เย็นก่อนใช้นะคะ เพราะว่าจะช่วยเพิ่มความสดชื่นนะคะ แล้วก็คงประสิทธิภาพ ขอบอกก่อนเลยนะคะว่าด้านหลังซองเนี่ยเขาได้บอก สิบ เคล็ดลับผิวสวยใสไว้ด้วยนะคะ โดยขั้นแรกนะคะ เราสามารถพอกหน้าหลังทำทรีทเมนต์หรือทำเลเซอร์ก็ได้ค่ะ ทาบำรุงผิวกายสำหรับผิวแพ้ง่ายนะคะ พอกหน้าก่อนนอน หรือว่าเราจะแปะสำลีถุงใต้ตาเราก็ได้นะคะ สำหรับคนอดนอนเนี่ยแนะนำทาแผลเป็นเรียบแผลเป็นนูนก็ได้อีกด้วยนะคะ หรือว่าเราจะทาผิวหลังออกแดด ทารอยแผลเป็นสิว หรือว่าเราจะทาก่อนแต่งหน้าก็ได้นะคะ จะช่วยให้เมคอัพติดทนมากยิ่งขึ้น ทาข้อศอกหรือว่าส้นเท้าหรือว่าหัวเข่าของเราก็ได้อีกด้วยค่ะ หรือว่าเราจะทาบำรุงมือและก็เล็บของเราก็ได้นะคะ เขาให้ปริมาณมาถึง ห้าสิบ กรัมเลยนะคะ เขาให้ปริมาณมาเยอะมากๆ ถ้าเทียบกับราคาเพียงแค่ สี่สิบเก้า บาท จะบอกเลยว่าคุ้มในคุ้มนะคะ ตัวนี้นะคะมีวางขายใน เซเว่น อีเล เว่นและ Beauty Shop ทั่วประเทศเลยค่ะ สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องสิว ผิวไหม้จากแดด รอยดำรอยแดง จุดด่างดำอะไรต่างๆเนี่ย แนะนำว่าตัวนี้ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมทดสอบการแพ้ก่อนใช้ด้วยนะคะ